นี่ครับทอดถั่วก็ต้องทอดไฟเบาๆนะครับ ทอดไฟแรงไม่ได้นะครับไม่ ทอดไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับเสร็จแล้วก็จะมาแกะเอาเนื้อแบบนี้นะครับลุงแอ๊กใช้วิธีนึ่งเอานะครับปกติใช้ย่าง นะครับแต่ลุงแอ๊กทำเยอะนะครับ ออเดอร์นี่โอ้โหวันนี้30กว่ากล่องครับผม นี่ครับแกะเอาแบบนี้นะครับเอาหมดเลยนะครับทั้งหนังทั้งอะไรครับผม แล้วลุงแอ๊กก็จะมาสับแบบนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวไปทอดมันกรอบใช้ได้หมดเลยครับผม สูตรนี้นึ่งเอานะครับไปครับเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงแอ๊กก็ จะพาไปดูวิธีทอดครับผมว่าลุงแอ๊กทอดอย่างไรนะครับ นี่ครับเนื้อ ปลาดุกที่เราสับเรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับลุงแอ๊กจะผสมให้ดูครับต่อหนึ่งที่นะครับ นี่ก็ใช้ประมาณนี้ครับผม วันนี้ลุงแอ๊กทำเยอะนะครับ30กว่าชุดนะครับลุงแอ๊กขายที่ชุดละ60 บาทครับผม ไม่แพงนะครับ นี่ครับที่หนึ่งก็ใช้เนื้อปลาดุกประมาณนี้ครับผม ก็ประมาณ1ขีด1ขีดครึ่งนะครับเอาเฉพาะเนื้อนะครับ เสร็จแล้วครับผมเราก็ใส่นี่ครับเกล็ดขนมปังนะครับใส่ลงไปพอประมาณนะครับกะเอาครับผม ไม่ยากครับผม ใส่เยอะใส่น้อยได้ครับผมแต่อย่าไปใส่เยอะมากมันจะไม่อร่อยนะครับ เสร็จแล้วครับผม ใส่น้ำมันลงไปนะครับต้องเป็นน้ำมันใหม่เท่านั้นนะครับจะได้ไม่มีกลิ่นนะครับใส่ลงไปแบบนี้ครับผม เสร็จแล้วครับ ทำการ คลุกเคล้าแบบนี้นะครับ ให้เนื้อปลาดุกกับเกล็ดขนมปังแล้วก็น้ำมันนะครับให้มันเข้ากันครับผม ทำไม่ยากครับผมเมนูนี้นะครับ ทำกินก็ได้ทำขายสร้างอาชีพครับผม เดี๋ยวลุงแอ๊กทอดเสร็จแล้วนะครับลุงแอ๊กก็จะไปปรุงน้ำจิ้มให้ดูนะครับว่าวิธีการปรุงอย่างไรครับผม บอกสูตรฟรีๆกันไปเลยนะครับนี่ครับ ไปครับเดี๋ยวตั้งน้ำมันครับผมแล้วไปทอดกันเลยนี่ครับผสมให้เข้ากันให้เหนียวแบบนี้เลยนะครับ มาครับเสร็จแล้วมาทอดกันเลยนะครับ นี่ครับ วิธีดูน้ำมันนะครับหยอดลงไปนิดนึงก่อน นี่ครับฟูครับได้แล้วอย่างเงี้ย แบบนี้ทอดได้เลยนะครับจุ่มลงไปเลย นี่ครับ รูปหัวใจครับผมสวยๆ <laughs> นะครับพอเสียงเริ่มเงียบนะครับ เราก็ตักได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้เงียบมากครับเผื่อความร้อนด้วยนะครับ นี่ครับทอดปลาดุกฟูก็ต้องเล่นไฟเป็นด้วยนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับผมนี่ครับ สีอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าแสงไม่ถึงครับผม แต่จริงๆแล้วนะสีเหลืองสวยนะครับ พอดี เครื่องโทรศัพท์ที่เราถ่ายคลิปนะครับ มันหลอยถ้วยครับผมนี่ครับ ดูใกล้ๆครับผม มันไม่ดำนะครับ แต่แสงไม่ได้ครับผมนี่ครับจัดลงกล่องแบบนี้นะครับ เอา พลาสติกรองครับถุงพลาสติกรองข้างล่างแล้วก็ใช้กระหล่ำรองนะครับเดี๋ยวทอดให้ดูอีกสักแผลครับผม โอ้ยเป็นไงพี่น้อง ฟูฟอดเลยครับผม สวยงามครับ รูปหัวใจรูปหัวใจ นี่ครับ ต้องทำเล่นไฟเป็นนะครับ ดูไฟเป็นนะครับถึงจะทอดได้ เห็นไหมครับ เหลืองสวยงามครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เนี่ยพอมันเงียบเสียงมันเงียบหน่อยแล้วก็แสดงว่าได้แล้วครับผมตักขึ้นเลยนะครับ นี่ครับผมแต่เบลเลอร์เบอร์เตอร์เลยครับผม เสร็จแล้วครับผมก็จะวางสลัดแบบนี้นะครับ นี่ครับ วางสลัดลงไปข้างกล่องครับผม กินได้ด้วยแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยครับนี่ครับอีกกล่องนึง วางลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอา นี่ครับถั่วลิสงทอดนะครับโรยลงไปครับโรยหน้าปลาดุกฟูนะครับ โรยแบบนี้นะครับเนี่ย นี่คือเสร็จเรียบร้อยครับผมปลาดุกฟูนะครับลุงแอ๊กทำให้ดูแค่นี้นะครับเพราะว่าลุงแอ๊กต้องทอดอีกหลายกล่องพี่น้องออเดอร์เยอะนะครับพี่น้อง นี่ครับแล้วก็น้ำจิ้มก็เดี๋ยวเราตักใส่ถุงนะครับเป็นชุดๆไปมาครับมาทำน้ำจิ้มกันนะครับผมนี่อันนี้ลุงแอ๊กเตรียมไว้32ที่นะครับแต่ลุงแอ๊กจะ ตวงให้ดูแค่ที่เดียวนะครับ วิธีปรุงน้ำจิ้มนะครับ นี่ครับมะม่วงซอยใส่ลงไป แครอทครับผม ใส่ลงไปนะครับมา ขึ้นช่ายครับ ใส่ลงไป หอมแดงครับใส่ลงไปครับผม ตวงให้ดูแค่ที่เดียวนะครับแต่จริงๆแล้วทำเยอะครับผม ถ้าตวงจนครบ32ที่วันนี้ก็คงถ่ายไม่เสร็จนะครับลุงแอ๊กก็ทำให้ดูที่เดียวไปเลย แล้วก็นี่ครับใส่พริกลงไปนะครับ ชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับขาดไม่ได้เลยนะครับน้ำจิ้มครับผม ใส่ถั่วป่นลงไปนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วมาตวงกันเลยครับผม ชูรสครับผมไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ นี่ตวงให้ดูที่เดียวครับใส่ประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็ น้ำปลานะครับ ตวงขึ้นมาแบบนี้เต็มๆเลยนะครับใช้กระบวยแบบนี้นะครับมีขายตามท้องตลาด1กระบวยเต็มๆครับผมใส่ลงไปน้ำปลานะครับ ตามด้วยนะครับน้ำมะนาวนะครับ ตวงขึ้นมาเต็มๆแบบนี้เหมือนกันนะครับ1กระบวยครับ ใส่ลงไปครับผม นี่ครับอัตราส่วนนะครับต่อ1ที่ครับผมเสร็จแล้วครับผม น้ำเชื่อมนะครับ ตวงขึ้นมาเต็มๆแบบนี้เหมือนกันนะครับ1กระบวย2กระบวยครับผมนี่ครับ อัตราส่วนนะครับมาทบทวนกันอีกทีนึงครับผม ใช้น้ำมะนาวนะครับ1กระบวยเต็มๆน้ำปลา1กระบวยครับผม น้ำเชื่อม2กระบวยนะครับชูรสตามใจชอบแค่นี้ครับสูตรนี้รับรองว่ารสชาติเป๊ะๆครับผม หวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็คนครับนี่ทีหนึ่งครับผม น้ำจิ้มนะครับนี่ครับ ตามสูตรลุงแอ๊กเลยนะครับลองทำดูครับผมรับรองว่ารสชาติอร่อยเป๊ะๆครับผมนี่ครับสวยงามครับ คลิปนี้ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับยำปลาดุกฟูครับแจกสูตรกันฟรีๆเลยนะครับทำกินก็ได้ทำขายสร้างอาชีพนี่ครับลุงแอ๊กจัดส่งออเดอร์นะครับดูครับกล่องละ60 บาทชุดละ60 บาทพร้อมน้ำจิ้ม ถือว่าเยอะนะครับเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ใส่ถั่วครับผม คลิปนี้ลุงแอ๊กทำให้ดูแค่นี้นะครับเดี๋ยวลุงแอ๊กต้องทอดอีกโอ้โหหลายกล่องเลยพี่น้องทั้งหมด32ชุดนะครับ น้ำจิ้มก็เรียบร้อยครับผมนี่ครับน้ำจิ้มก็จะประมาณนี้ต่อหนึ่งที่นะครับ เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยครับผม ตวงแล้วเราก็ชิมดูนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆลุงแอ๊กพาแซ่บด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ลาไปก่อนโชคดีมีชัยสวัสดีรวยๆเฮงๆปังๆครับ